สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการแกะกล่องครับผม แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นอ่ารวบรัดแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำการแกะกล่องเกมนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือเกม This War of Mine ในช่องของ เซมากิ นะครับ ดังนั้นใครที่สนใจอ่ารายละเอียดหลักๆของตัวเกมเวอร์ชัน Retail ทั้งหมดนะครับที่เป็น All in สาม กล่องเนี่ยก็คือไปดูในช่องได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากผมเพิ่งไปได้ตัวที่มันเป็น Kickstarter เวอร์ชันมาก็เลยจะมาทำคลิปเปรียบเทียบนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเกมเกมนี้เนาะ เพราะว่าบอกเลยว่านี่เป็นเกมที่ค่อนข้างชื่อดังและหลายคนชอบเนาะ ดังนั้นเนี่ยใครที่พลาดตัว Kickstarter ไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีความคาใจว่าในตัว Kickstarter นี่มันต่างจากตัวปกติยังไงเนาะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเอาตัวทั้งสองฝั่งเนี่ยมาเทียบให้ดูครับ หลักๆเนี่ยก็จะได้มีความ หายคาใจกันไปเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราพลาดอะไรแค่ไหนนะครับในสองกล่องนี้ โอเคครับผมมาเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับว่าเกม This War of Mine เนี่ยเป็นเกมที่เคยลง Kickstarter หลายคนไม่รู้นะ เป็นเกมเก่าที่เคยลง Kickstarter ของค่าย Awaken Realms ครับ อ่า ใช่ครับ นี่คือค่าย Nemesis นี่คือค่ายของ อ่า Tainted Grail นะหรือว่าตัวของ ไอ เอส เอส Vanguard นะฮะ นี่คือค่าย Awaken Realms ครับ แต่ว่าหลังจากที่ทำการลงไป Retail ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน พอเป็น Retail เนี่ย ไอ้โลโก้ของ Awaken Realms มันหายไปเว้ย ดังนั้นมันเลยทำให้เราเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ เฮ้ย มันเคยเป็นของ Awaken Realms เหรอเนาะ ดังนั้นเนี่ยมาดูสิ่งแรกก่อนเลยครับ สำหรับคนที่อาจจะไปเผลอไปเจอในตลาดมือสองแล้วสงสัยว่าอันไหนคือกล่อง Kickstarter นะ มาดูกันเลยครับ ให้ดูก่อนเลยนะ นี่คือกล่องสองกล่องที่เป็นกล่องหลักครับ จะบอกว่าหน้าตามันแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ อาจจะมีสีที่ต่างกัน ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความเก่าใหม่ โดนแดดเลียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่จะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ต่างกันมีสิ่งเดียวเลยครับ ก็คือถ้าเป็นกล่อง Kickstarter เนี่ยมันจะมีโลโก้ของ Awaken Realms ตรงนี้ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเจอในตลาดมือสองนะครับ ถ้ามี ถ้าไม่มีโลโก้ก็คือเป็น Retail แน่นอนครับ นี่คือ Kickstarter เพราะว่าไอ้กล่อง Kickstarter เนี่ยมันจะแถม Stretch Goal เป็นกล่องนี้มาครับ นี่ ดังนั้นก็คือมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าข้างในไม่ได้เหมือนกันเปียบนะ เพราะว่ามันมี component หลายๆอย่างที่มันเอาไปใส่ในกล่องนี้ไม่ได้ครับ มันจะต้องมาในกล่องนี้แหละ ในกล่องหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีโลโก้ Awaken Realms เนี่ย คุณก็จะมีภาษีไปประมาณหนึ่งว่าคุณอาจจะได้ของมากกว่าเวอร์ชัน Retail ครับ อ่า โอเค หลังจากนั้นนะครับ มาดูกันอย่างอื่นต่อเลยแล้วกัน อ่า มาดูถึงกล่องหลักก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมองตัวของ Retail นะ กล่องหลักก็ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ promo อ่า ก็จะมีตัวของเนื้อเรื่องหลักนะครับ ก็จะมี Book Script อ่า อย่างงี้หนึ่งอันนะครับ มี Journal ก็จะเหมือนกับว่าเป็นการเล่นโดยไม่ต้องอ่าน Rulebook อะ มันจะเป็นเหมือน Tutorial สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็ blah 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 ที่คุณจะได้จากตัวเกมเนาะ อันนี้ไม่ว่ากัน มีเต๋าแค่หนึ่งชุดเนาะ จะเป็นเต๋าสี่ลูกนะครับ นี่ เต๋าเสียสามอันเป็นสีเนาะ แล้วก็จะมีเต๋า ดี สิบ หนึ่งอัน อ่า ตามปกติของตัว ตัว คอ คอบุ๊กเนาะ ไม่ใช่ คอบุ๊ก คอ คอบ็อกซ์ อ่า แล้วก็จะมีตัวละครมาจำนวนหนึ่งนะครับ ตัวละครก็คือ สิบสอง ตัวใช่ไหม อ่า สิบสอง ตัวนะครับ ประมาณนี้ เก็บเนาะ นี่คือกล่องหลักที่ไม่ใช่ Kickstarter นะครับ ผมขออธิบายตัว Retail ให้เสร็จนะ คือจะบอกว่าตัว Retail เนี่ย มันเพิ่งออกมาครบได้ไม่นานนะ ตัวล่าสุดนะครับ นี่ให้ดู สอง กล่องเนี่ยมีกล่องหนึ่งตัวตัวหลังอ่ะ มันเพิ่งออกมาเมื่อปีก่อน สอง ปีก่อนเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้กด Kickstarter เนี่ย เขาจะต้องอยู่กับตัวกล่องหลักไปนานมากเลยนะ แต่ตอนนี้เขาออกมาแล้ว สอง กล่องนะครับ ซึ่งทางผู้ผลิตเขาบอกเลยว่าเขาตั้งใจออก สอง กล่องนี้ก็คือตัวของ Tale from the Ruined City นะครับ แล้วก็ตัวของ Days of the Siege เนี่ย เพื่อที่จะเอามากลบจุดด้อยของคนที่พลาดตัวของ Kickstarter ไปเว้ย คราวนี้มาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน เริ่มจากตัวอ่า Tale from the Ruined City ก่อนแล้วกันนะครับ Tale from the Ruin เนี่ย มันจะมีหนังสือนะครับ Wartime Diary หนึ่ง เนาะหนึ่งเล่ม แล้วก็จะมี อันนี้มันจะเป็นเหมือนจดเป็น envelope นะครับ A B C นะครับ D แล้วก็ E นะครับ มีมีห้าเล่มเนาะ อันนี้สำคัญมาก จำไว้นะ มีห้าเล่มนะ <laughs> แล้วก็จะมีตัวของ Tale from the Ruin นะครับ อ่า มันจะมีแคมเปญย่อยมาให้ ห้า อัน มี Side by Side มี You and Me นะครับ มี Blood in the Snow มี Epidemic นะครับ แล้วก็จะมี อ่า Refugee เนาะ ห้า อัน แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น อะไรวะ น่าจะเป็นโมดูลอีกอันหนึ่งช่างมัน โอเค ประมาณนี้นะ ซึ่งพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณกด Kickstarter เนี่ย คุณได้มาเลยเว้ย ก็ถือว่าสำหรับคนที่พลาด Kickstarter ก็คือคุณซื้อกล่องนี้เนี่ย คุณก็จะได้มาส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า นอกจากนั้นนะครับ มันก็จะมีตัวของ มีโจรนะครับ มี มีแมวสำคัญมาก กล่องนี้จะมีแมวนะ เกมนี้มี miniature หมากับแมวใน Kickstarter นะครับ ถ้าคุณพลาดแล้วคุณอยากได้แมว คุณต้องซื้อตัวของ Tale of the Ruin แล้วมี miniature นะครับ บลาบลาจำนวนหนึ่ง แล้วก็จะมี tile อีกโมดูลหนึ่งเนาะ เป็น อ่า Silver นะครับ เป็นโรงเลื่อยบอกว่าแปลว่าอะไรจะไม่ได้แล้วช่างมัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าคาดว่าหลักๆก็คือจะให้เห็นความต่างมากกว่าจะเห็นรายละเอียดเนาะ ตัวรายละเอียดเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ ไปดูในคลิปเซมากิได้ โอเคกล่องที่สองครับผม Day of Siege นะฮะ มันจะเป็น Wartime Diary สอง นะครับ ซึ่งเล่มหนาจัดเลย ข้างในนี้มีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน โอเค แล้วก็จะมีเป็นอีก อันนี้จะเป็นแคมเปญยาวนะ จะเป็น Act หนึ่ง ครับผม Home แล้วก็จะมี Act สอง เอ มี Act สอง บี นะครับ มี Act สาม เอ มี Act สาม บี แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งเป็น Summary แล้วมั้ง แล้วก็มีตัว Rulebook นะครับ แล้วก็จะมีบอร์ดย่อยหนึ่งอันอันนี้นะ มันจะเป็นแบบอีกโซนหนึ่งอะที่เอามาติดมันก็จะเป็นการไปดูว่าจะไปที่ไหนไป Factory ไป Church ไปนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะไปทำ action แหละตอนกลางคืนไปหาของอะนะ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี miniature เพิ่มเนาะ ก็จะมี miniature เด็กสองคนเนาะ เด็กผู้หญิงผู้ชายนะครับ อุ้ย เด็กผู้หญิงผู้ชายนะครับ มีทหาร หลักๆของกล่องนี้จะมีทหารเนาะ สี่ตัว แล้วก็จะมีหมา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อกล่องเสริมสองกล่องนะ คุณก็จะได้ทั้งหมาแล้วก็แมวครับ อ่า ประมาณนี้ คร่าวๆนะครับ โอเค ทีนี้จบในส่วนของกล่องเสริมของ Retail นะ ทีนี้ส่วนที่หลายคนน่าจะคาใจว่าแล้วใน Kickstarter มีอะไรนะครับ มาดูกัน อ่า ในส่วนของ Retail เนาะ กล่องหลักประมาณ สามพัน นะ กล่องเสริมประมาณ พันห้าร้อย สองกล่องก็ประมาณ สอง สามพัน คือพูดง่ายๆคือ Retail Retail สามกล่องเนี่ยน่าจะมีประมาณ หกพัน บวกลบนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณได้มือสองอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บวกลบเนาะ ส่วนกล่อง Kickstarter เนาะก็ตอนนี้หายากมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนขายแล้วราคาน่าจะ ถ้าให้ผมตีความตีราคาเนาะก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณ ห้าพัน บวกลบแล้วกันนะครับ มันมีอะไรบ้าง มันมี Memory from the Past นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะถูกบรรจุอยู่ในเล่มอื่นหรือเปล่า แต่ว่านี่คือแยกออกมาครับ น่าจะมีนะ อ่า Journal เนาะ จากเล่มหนึ่งจำได้ไหม นี่คือ Tutorial นะครับ มีเหมือนกัน Book of the Script นะครับ เหมือนกับตัวของ อ่า Core Core Box เนาะ เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีสคริปต์ มันจะไม่มี Book หนึ่ง Book สอง ของตัวกล่องเสริมไง นี่มันไม่มีกล่องเสริมมาก่อนเนาะ มีตัวโปสการ์ดนะครับ เป็น The War เอ่อ This War of Mine The Board Game อ่า อันนี้เป็น เดี๋ยวนะ อ่า ตัวจดหมายครับผม ที่จำได้ไหม ในตัวของกล่องเสริมหนึ่งนะครับ มันจะมี A B C D E ห้า อันเนาะ ในตัวของ Kickstarter มีแค่ สาม ครับ A B C แต่จะมี สามศูนย์เจ็ด เออ สามหนึ่งเจ็ด อีกหนึ่งอัน ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่คงจะ คงจะเป็นคนละโมดูลกันนะครับ อันนี้จะไม่มีในตัวของ Retail นะ สามหนึ่งเจ็ด มันจะเป็นเหมือนเป็น location ที่แบบไปช่วยเหลือเราอะ Rubber Die เนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งโมดูลที่เป็น Add-on นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใน Kickstarter ก็ไม่แถมนะ แต่ว่าคุณสามารถกดซื้อเพิ่มใน Kickstarter ได้ ซึ่งมันก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ หลักแบบไม่กี่เหรียญอะ เออ สอง สี่ห้าเหรียญนะครับ อ่า Stretch Goal ครับ จะอธิบายสิ่งที่เจอใน Stretch Goal ซึ่งแน่นอนว่าในกล่อง Retail ไม่มีเนาะ เล่มนี้ ก็จะอธิบาย อ่า นี่ไงเป็น Stretch Goal หมดเลยนะครับ อีป้าคนนี้ หรือว่าเป็น เนี่ย Farmer Dog and Cat เนาะ คือเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ของที่คุณเนี่ยพลาดไปในตัวของ Stretch Goal เนี่ย คุณจะเจอในกล่องเสริมเกือบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ Desperate Measure เนี่ยมีนะครับ Hidden Objective เนี่ยมี Orphan เห็นไหม Orphan of War เนี่ยที่เป็นเด็กสองคน เด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงเนาะ ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็มีจำได้ไหมที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่ อันนี้มีนะจำได้ ที่ไม่มีน่าจะเป็นเนี่ย Close Envelope สามหนึ่งเจ็ด ไม่มี แล้วก็ลูกเต๋าพิเศษครับ อ่า ลูกเต๋าธรรมดา สี่ ลูกจำได้ไหมมันจะเป็นลายปกติที่ไม่สวยงามเท่าไหร่ ไอเนี้ยก็จะเป็นแบบเวอร์ชันที่เขาบอกว่ามันจะสวยงามขึ้นนะครับ สวยงามขึ้นอีก สี่ ลูกครับผม Silver นี่เมื่อกี้มีเนาะที่เป็นโจรเนาะ แล้วก็ทหารก็มีแล้วนะครับ ปกติเนี่ยคือจะไม่มี อ่า ตัวทหารเนี่ยเรามีเนาะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมไอ้บอร์ดเนี่ยก็คือใน Retail ไม่มีนะครับ โอเคประมาณนี้สรุปอีกครั้งหนึ่ง ทหารเนี่ยมีมีตัว miniature แต่ว่าบอร์ดตรงนี้เนี่ยไม่มี ผมจะให้ดูบอร์ดนะ เดี๋ยวนะ เอหาไม่เจอ อ่า นี่ไงบอร์ดนี่ นี่ครับ ผมไม่เจอในตัว Retail นะ แต่ผมไม่เคยเล่น ก็เลยไม่รู้ว่า อ่า ตัวเนี้ยมันเอาไปใช้ตอนไหน น่าจะเป็นโมดูลเสริมแหละ เพราะถ้าเกิดมันไม่มีแล้วก็ยังเล่นได้ก็แสดงว่าก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือไม่มีนะครับ ใครที่เคยเล่นอาจจะนึกออกนะว่าโมดูลนี้ใช้ตอนไหนนะครับ แล้วก็ลูกเต๋านะ สรุปอีกทีนะ ลูกเต๋าเนี่ยไม่มีที่เป็น alternate อ่า alternate version นี้ไม่มีนะครับ ตัวจดหมายปิดผนึก สามหนึ่งเจ็ด เนี่ยไม่มีนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือ Heart of the City เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งแคมเปญนะครับ ซึ่งมันจะแถม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กด Kickstarter มันไม่มี อย่างอื่นเนี่ยมีเกือบหมดเลยนะ ให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ นี่คือสิ่งที่คุณเจอในกล่องเสริมเนาะ Epidemic จำได้ไหมเมื่อกี้ Blood in Snow นะครับ Refugee เนี่ย คุณจะเจอในตัวกล่องเสริม แต่ว่าไอเนี้ยคุณไม่เจอ ให้ดูอีกนะครับ ในส่วนของตัวเต๋าพิเศษแล้วกัน นี่คือเต๋าพิเศษนะครับ ตัวเต๋าธรรมดาเขาก็ให้นะ แต่ว่าผมเก็บไว้ในอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือเต๋าพิเศษครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย ดี สิบ ก็จะหน้าตาสวยงามขึ้น คือสมัยนี้บอกเลยว่าเนี่ยมันไม่ได้สวยงามหรอกครับ แต่ผมมองว่าในตอนนั้นน่ะ นี่คือถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเกรดแล้วมันดูดีขึ้นแล้ว ดังนั้นในมุมผมนะ ตัวเต๋าพิเศษเนี่ย คุณไม่ได้พลาดอะไรไปครับ มันไม่ได้สวยขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหม มันสวยขึ้นน้อยมากครับ แล้วมันก็เป็นเต๋าแบบสีด้านๆ ไม่ได้แบบมีความแวววาว ไม่ได้มี bubble ไม่ได้มี translucent ไม่ได้มีอะไรที่แบบพิเศษในสมัยนี้แล้วนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดคุณอยากได้ความ Exclusive เนาะ อันเนี้ยก็คือเนี่ยครับมี แล้วก็จะมีโมดูลหนึ่งซึ่งปกติเนี่ยมันไม่ได้แถมแต่ว่าที่ผมได้มาเขาน่าจะกดเพิ่มไปนะครับ ก็คือโมดูลของ อ่า เต๋า Rubble เนี่ยก็คือเต๋าที่แบบว่าปกติเนี่ยคุณก็จะน่าจะได้ resolve ผลไปเลยว่ามันได้อะไรเวลาคุณรื้อพวกกองขยะ อันนี้เป็นการทอยเต๋าครับ แล้วก็มาดู การ์ดใบนี้ มันจะอธิบายว่าไอ้ Rubble Die อ่า Rubble Die เนี่ย คุณทอยได้หน้าไหน แล้วคุณจะเกิดผลอะไรเว้ย ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าผมไม่ค่อยชอบโมดูลแบบนี้นะ ก็คือมันเป็นการเพิ่มความสุ่มอะ บางทีแบบว่าทอยก่อนเริ่มเฟสนี้ แล้วคุณจะแบบมาดูว่าคุณเสียอะไรเพิ่ม คุณได้อะไรเพิ่ม อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่รู้สิ ผมไม่ค่อยชอบฟีลแบบว่าใช้ดวง แต่ว่าเต๋ามันเจ๋งจัดนะ มันเป็นเต๋าแบบว่า นึกออกไหม เป็นเต๋าที่มัน asymmetric อะ อ่า ก็เท่ดีครับอันเนี้ย ก็ถ้าเกิดคุณไปได้กล่อง Kickstarter ก็มองหาแล้วกันเนาะว่าคุณจะได้เนี่ยเพิ่มมาหรือเปล่าเนาะ บางทีเขาอาจจะแบบกดมาก็ได้ โอเค เดี๋ยวกลับมา นี่คือแคมเปญที่คุณจะหาไม่ได้จาก Retail ครับ ก็คือแคมเปญย่อยที่มีชื่อว่า The อ่า The The Heart of the City นะครับ นี่ประมาณนี้ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะ include the silver แล้วก็ Orphan of War นะ ซึ่งแน่นอนว่าเรามีทั้งสองโมดูลแล้วเนาะ อ่า นี่คือ The Heart of the City นะครับ เห็นไหม นี่คือที่เราไม่มีเนาะในตัวของ Retail แต่ว่า The Silver ได้มีแล้ว แล้วก็ Orphan of War ได้มีแล้วนะครับ ดังนั้นหมายความว่าในเล่มนี้เนี่ย มันเอาไว้แยกใส่ลงไปใน Retail สอง chapter แล้วนะครับ แต่ว่าเนี่ยที่ผมคิดว่าเขาไม่แยกมาให้ด้วยเนี่ย เพราะว่าตอนที่ใส่ใน Kickstarter เนี่ยเขาประกาศกร้าวเลยครับว่าเนี่ยคือ อ่า Kickstarter Exclusive ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่เอาใส่ไว้นะครับ ดังนั้นคนที่ อ่า เล่น ผมมองว่าเกมนี้มีโมดูลเยอะมากนะ มีเรื่องเนื้อเรื่องย่อยเยอะมาก แล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่น อ่า ครบทุกอย่างแล้วเนี่ย ผมคิดว่าแค่อันนี้อันเดียวเล็กๆนะครับ มันคงไม่ได้พลาดอะไรไปหรอก <chuckles> แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้เกมนี้จริงๆเนี่ย คุณก็ต้องรู้สึกว่าอยากจะมีเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวของกล่องนี้นิดนึง สำหรับกล่องในตำนาน <chuckles> Stretch Goal แบบสมัยก่อนเนาะ เป็นกล่องน้ำตาลโง่ๆเลยนะครับ ก็จะมี miniature นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเนี่ยนะครับ ทุกอย่างที่คุณ ที่คุณไปเจอในกล่องเสริมสองกล่องอ่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นทหาร เป็นคุณลุง เป็น อ่า เป็นโจรนะครับ เป็นหมา เป็นแมวเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็จะมีการ์ดต่างๆ เพิ่มเข้ามา ซึ่งก็ตามสไตล์แหละ ไม่ได้มีอะไรมากมาย จะมี miniature ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่คุณจะไม่เจอใน Retail เลยนะครับ ก็คือ miniature ที่ใช้ในโมดูลของ อ่า The Heart of the อันนี้แหละ The City นี่แหละครับ มันจะเป็น มันจะเป็น มันคงมีความ Exclusive สูงนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันเป็น miniature ตัวใหญ่นะครับ สมัยนั้นน่าจะเป็นตัวที่โดดเด่นมาก ก็คือใหญ่กว่าปกติมากเลยนะ เห็นไหม ใหญ่กว่ามาก มันคือ miniature รูปปั้นของ อ่า ของเทวดาเนาะ รูปปั้นเทวดาที่อยู่ในเมืองที่มันกับ มันผ่านสงครามมา ก็จะมีแบบปีกหักนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เป็น miniature ที่ใช้ในแคมเปญ The Heart of the City นั่นเองนะครับ นี่คือตัว Exclusive ที่แบบว่า เห็นในรูปผมรู้สึกมันสวยมากจนกระทั่งมาเจอตัวจริงแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้สวยมากเนาะแต่ว่าใช่แหละครับนี่คือ Exclusive นี่คือแบบสิ่งที่คุณต้องตามหาในตัว Kickstarter ครับ ดังนั้นก็นี่คือคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยมานานแล้วผมก็ให้ดูในวันนี้แล้วนะครับ นี่คือตัว Exclusive ของอ่า This War of Mine ตัว Kickstarter The Board Game ครับ ดังนั้นก็หวังว่าทุกคนน่าจะหายคาใจกันแล้วนะ ว่ามีอะไรในกล่องอ่า Kickstarter บ้างเนาะตามที่อธิบายไปเลยนะครับ ก็มานี้ทำพูดกันต่อในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วกัน เพราะว่า โอ้ยเหงื่ออ่าเพราะว่าในความคุ้มค่าในของเกมนี้เนี่ย ให้ดูอีกนิดนึงอ่าเนื่องจากนะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณได้ Kickstarter แล้วคุณได้มาในราคาประมาณแบบ สี่พัน แล้วกัน ผมตีว่าถ้า สี่พัน บวกลบนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็น สี่ สี่พัน ลบนิดๆ เป็น สามพัน ปลายๆ หรือว่าช่วง สี่พัน เนี่ย ผมก็มองว่ามันก็คุ้มค่าเนาะ แต่เพราะว่าเดี๋ยวนะอธิบายก่อน คุณได้ Kickstarter เนี่ยคุณได้ตัวเสริมประมาณนึงเกือบครบเลยนะ นะครับ ในราคาที่ สี่พัน เนี่ยถือว่าคุณได้ถูกกว่า ถ้าเกิดคุณซื้อตัวของ Retail สาม กล่องถูกไหม เพราะ Retail สาม กล่องเนี่ยก็จะน่าจะมี ห้าพัน แล้วล่ะ มี ห้าพัน มี หกพัน นะครับ แต่กลับกันครับ คุณต้องเข้าใจว่าตัว Retail ที่มันมาทีหลังเนี่ย กล่องเสริมเนี่ย มันมีการปรับนะครับ มันเหมือนเป็นกึ่งๆ Second Edition เพราะว่าหลายอย่างมันปรับมาแล้ว ตัวจดหมายเนี่ยก็มีตั้งแบบมี ห้า ฉบับจาก สาม เนาะ ดังนั้นมันก็จะมีเรียกว่าโอกาสที่มันจะปรับ balance ใหม่ ปรับสมดุลใหม่ ปรับให้เกมมันดูแบบเข้าเข้าถึงความสนุกมากขึ้นหรือเปล่านะ ดังนั้นก็อันนี้คือความต่างแล้วกัน แต่ว่าแน่นอนว่า Kickstarter เนี่ยคุณได้ตัวเสริมแล้วก็ Miniature Exclusive ที่ปกติคุณไม่ได้เนาะ ดังนั้นนะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดราคา สี่พัน บวกลบเนี่ย Kickstarter นี่ยังคุ้ม เพราะมันถูกกว่าแล้วมันได้ของที่ Exclusive บางอย่างเนาะ แต่ว่ากลับกันครับ ถ้าเกิดว่า Kickstarter ของคุณเนี่ย ที่คุณต้องแลกมาราคามันเกินช่วง หกพัน แล้วกัน ผมมองว่า ห้าพันห้าร้อย ต้องเริ่มคิดแล้ว แต่ถ้าเกิด หกพัน เนี่ยผมคิดว่าเริ่มไม่น่าสนใจแล้วครับ เพราะว่าถ้าคุณซื้อ สาม ตัวนี้เป็น Retail เนาะ คุณจะได้ของครบกว่า มีหลายอย่างที่มันมาใหม่เนาะ อืม แต่ว่านั่นแหละครับ ก็ทำไมต้องเลือกเนาะ <laughs> ถ้ามีโอกาสก็นะฮะจัดการทั้งคู่ไปเลยสำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนาะสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้แนะนำเลยครับว่าแค่กล่องหลักนะครับ ลองดูก่อนนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นแค่กล่องหลักก็เยอะแล้วนะครับ เป็นเกมที่หดหู่พอแล้วนะครับ เป็นเกมดราม่าแห่งปี เป็นเกมที่แบบไม่ว่าจะเล่นที่ไหน คุณก็จะรู้สึกถึงความ อ่า ความทร ทรมานทรกรรมของการเป็นชาวบ้านที่ต้องอยู่ระหว่างสงครามเนาะ เป็นคนที่ต้องคอยหลบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเรียกว่าเป็นฝ่ายสองฝ่ายที่กำลังต่อสู้กันอยู่ คุณคืออยู่ใจกลางเมืองที่เกิดสงคราม คุณต้องคอยหลบหนี คุณต้องคอยแบบหาทางที่จะมาปะผุบ้านที่กำลังจะพัง พยายามที่จะรื้อข้าวของมากิน หายารักษาโรคมาให้ลูกตัวน้อยของคุณ แล้วก็คอยหวังว่าเมื่อไหร่สงครามจะยุตินะครับ ก็เรียกว่าเป็นธีมที่แบบ โคตรรันทดและก็แบบกินใจเสมอมานะเป็นอีกหนึ่งธีมที่แบบว่าหาตัวต่อกรยากเป็นเกมที่แบบเฉพาะทางแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ดีมากๆเกมหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ This War of Mine นะครับ ใครสนใจก็ ไปหาดูนะครับ ตัว Retail ยังมีขายอยู่เนาะตัวกล่องหลักก็ช่วงนี้ยังเห็นปล่อยกันบ้างเนาะบอกเลยว่าช่วงหายากนี่หายากเลยนะ มันไม่ใช่เกมที่มาบ่อยๆนะครับ นะประมาณนี้ครับสำหรับคนใครสนใจก็ขอให้ไปได้ขอให้โดนนะสำหรับตัวของ Kickstarter ซึ่งแน่นอนว่าหายากจริงๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ